ถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นหรือ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่น หรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิต ได้ง่ายดายเช่นที่เจ้าทำ ไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว เจ้าช่างมีเมตตา โอ้พุทธะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं।